ก็โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโอเควันนี้ผมก็ได้มาสั่งของอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ ให้ทายนะครับว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ ดูดิ นี่นะครับ นี่ผมต้องปิดที่อยู่ตัวเองไว้ก่อน นี่นะครับ โอ้โห โอเคนะครับวันนี้ผมก็จะพามาแกะเลยครับแต่เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะพามาใส่ให้ดู แต่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไร เขาเรียกว่าจัดทรงนิดนึง อืมโอเค เดี๋ยวจะถึงสามร้อยซับเดี๋ยวผมจะมีของมาแจกด้วย จัดทรงนิดหน่อย นี่นะ เนี่ยแบรนด์อะไรไม่รู้ Racing L A E Racing Project โอ้ยนี่กูโง่หรือกูเก็บไม่เป็นวะเนี่ย นี่นะครับ มันยังจะไม่บอกว่าเป็นสีอะไรก็รอดูพร้อมกันเลย ตอนเออตอนนี้ก็รถผมก็แบบจอดรัวๆนะครับ ทั้งสเตอร์หมดบ้างทั้งคาบูอะไรบ้าง โอเคนะคนดูอาจจะแบบเออไอหานี่กะแกะช้าจังวะ อยู่ได้ละออกมาละ ฉีกเลยนะครับผมไม่รีรออยู่แล้ว ระดับนี้ฉีกกัน มาแล้วมาแล้วยังไม่ดูเป็นอะไรยังยัง มาแล้วครับ มาแล้วนะครับ โอ้โหสวย เดี๋ยวผมแกะให้ดู มาแล้วนะครับ ดูครับ เป็นโช็คพอตนะครับดูดิ นี่มันไม่ใช่งานแท้นะครับนี่งานเหมือนนะครับ งานเหมือนไม่สวยกว่าแท้อีกดูดิ จ้าบครับน้องจัด ดูดิ ยังสวย อันนี้ก็เป็นพอร์ตเทียมนะครับไม่ใช่พอร์ตแท้ พอร์ตแท้ราคามันแรงเกินไปนะ นี่ก็เป็นของที่แถมมาในกล่อง ดูดิโคตรบางอ่ะร่องอันนี้ มีอะไรอีกวะ หมดแล้ว โอเคสำหรับใครที่อยากซื้อก็ไปหาซื้อนะครับ อันนี้ราคาผมก็จะไม่บอกดีกว่าเอ้ยบอกดีกว่า ราคาก็ประมาณกี่บาทวะ อันนี้ผมใช้โค้ดส่วนลดด้วยนะครับ ก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับโคตรถูก ถือว่าสวยจัดอะดูดิ โอเคสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะพามาใส่นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจากลาเพียงเท่านี้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ เอายังจะดู